เมืองไทยก็มี autumn มาบอกงี้ดีกว่า
โอ้โห
แล้วเอาปลากัดที่มีแผลเนี่ยไปพักฟื้นในน้ำแช่ใบหูกวางเนี่ยไม่ใช่กิ่งไม่ใช่ก้านไม่ใช่ใบก็ต้องเป็นกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งสวัสดีคร
กิ่งก้านใบชะ สวัสดีคัะ
บนี่คือราย่การยักษ์เขียวนะครับผมปารณชาตกุลนะครับคนสอนต้นไม้มาสัก10
ยักษ์เขียว
กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนรู้จักต้นไม้ความดีของมันความสวยของมันรู้จักให้เหมือนกับเราที่เรารู้จักนะครับต่อไปนี้
โห ค่ะ
ผมจะเป็นพี่ยักษ์เขียวนะครับแล้วนี่คือน้องสาวของผมเอง
สวัสดีค่ะวนิดาสิริโทค่ะเป็นคนที่ช่างสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ค่ะหรือทุกคนนะคะจะเรียกหนูได้ว่าน้องยักษ์คิ้วนั่นเอง
โอเคนะครับยักษ์คิ้วน้องยักษ์คิ้ววันนี้
ค่ะ
มีชื่อต้นไม้มาให้ถ่าย
อีกแล้วมีเกมตลอด
เป็นหนึ่งใน อวัยวะสำคัญของเราเลย
โอ้โห
อันนี้นี่
ติ่งหู
ไม่ใช่นี่
ใบหูค่ะ
ไม่ใช่เอาใบออก
ใบออกก็เหลือแต่ก้านค่ะ
ไม่ใช่ก้าน
ไม่ใช่ก้านก็เป็นกิ่ง
ไม่ใช่กิ่งไม่ใช่ก้านไม่ใช่ใบก็ต้องเป็นกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆไม่ใช่แล้วสัตว์
กิ่งก้านใบชะ หมายถึง
เป็นสัตว์
อ๋อ
หูสัตว์อะไรฮะ
หูหมา
ไม่ใช่หมา
หูหนู
ไม่ใช่เห็ด
หูเก้ง
ไม่ใช่เก้ง
หูกวาง
ถูกแล้วเฮ้ยอ้าวโหกว่าจะถูกนะเกือบจะเป็นเก้งกันไปแล้วอ้าว อยากรู้ไหมต้นไหน
ต้นไหนคะ
นี่ฮะดูฮะ ดูนี่ฮะข้างหลังนี่ป๊าบนี่ฮะหูกวางต้นข้างหลังนี่เลยนะครับไปเราไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่าน้องยักษ์คิ้วไปแล้วครับมา
ทำไมคะ โอ้ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ้าวมาน้องยักษ์คิ้วคราวนี้มาถึงต้นกันแล้วฮะมาดูใกล้ๆกันดีกว่านี่หันมาข้างหลังนี่
โอ้ใกล้มากจริงๆ
จับได้เลยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปนี่
ใหญ่มากด้วยนะคะ
นะครับต้นหูกวางที่เรากล่าวถึงกันนี่น้องยักษ์คิ้วรู้ไหมว่านอกจากหูกวางแล้วมันยังมีหูอะไรอีกนะ
หูกระจงค่ะ
ใช่หูกระจงเอ้ยเก่งนี่
หนูมีความรู้
โอ้ยอีกหน่อยแยก channel ตัวเองแล้วเนี่ย
เฮ้ย ได้ค่ะ
นะอ่ะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในวงเนี้ยนะในกลุ่มพวกนี้ก็จะมีพวกสมอด้วยนะสมอพิเภกสมอไทยอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันพวกสมอทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไม้ไทยๆนะของเดิมไทยๆแล้วเนี่ยแต่ว่าพวกหูหูเนี่ยมาทีหลัง
ค่ะ อืม ไม่ใช่แค่หู เนาะ ค่ะ อ๋อมีหน้าล่ะคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยก็ได้ยินแต่คำว่าโอ้โห พอโตมาก็เป็นอู้หู รู้แล้วว่ามาทีหลังจริงๆ
เธอนี่ก็ไปได้เรื่อย
อ้าว
เดี๋ยวก็เป็นนักคอมอีกหรอกไอ้สัตว์
ไม่ได้
<laughs> นะก็ใช่แหละแต่พวกหูหูเนี่ยมันมาทีหลังมันนำเข้ามาทีหลังนะครับในเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเนี้ยมันเก่งนะอย่างหูกวางที่เราเห็นอยู่เนี่ยปลูกในกรุงเทพเนี่ยรู้ไหมว่า
ค่ะ อืม
พี่ยักษ์เขียวเคยเห็นปลูกหูกวางนี่อยู่ริมทะเลเลย
ปลูกได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันไม่ใช่ริมทะเลธรรมดาปลูกอยู่บนหาดทรายเลยริมในตอนนั้นเป็นนอนนวดอยู่เกาะเสม็ดเฮ้ยชิล
ก็ยังโตได้เหรอคะ
อยู่นอนอยู่ใต้ต้นหูกวางเลยโตได้ฮะ
อุ้ยแสดงว่ามันทนมากใช่ไหมคะ
ทนมากแล้วที่สำคัญคือทนเค็ม
อ๋อ
ถ้าใครทำอยู่ได้ทำรีสอร์ทเลยไอ้พวกไม้ต้นทนเค็มพวกนี้นะต้องรู้จักเอาไว้บ้างก็ดีนะครับเพราะว่า
เอาไว้ปลูกได้
ใช่เพราะไอ้น้ำทะเลได้มีความเค็มนอกจากน้ำทะเลแล้วยังมีไอเค็มที่มากับอากาศอีกนะ
ค่ะ
พวกนี้ถ้าต้นไหนอยู่ได้นี่คือมันทนพิเศษมีความทนเค็มเป็นพิเศษอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีความน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ
อืม
ไอ้ต้นหูกวางเนี่ยให้ดูไปนะหูกวางหูกระจงพวกนี้นะ
ค่ะ
ถ้านึกออกเนี่ยจะเห็นเลยว่ามัน ทรงมันจะเป็นชั้นๆขึ้นไปนะต้นไม้กิ่งมันจะออกเป็นชั้นๆๆขึ้นไปเป็นเอกลักษณ์ของวงนี้เลยเหมือนกันแล้วที่เจ๋งก็คือใบมันเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะมันอยู่ทางนู้นนะมันเป็นใบเหลืองๆอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ เออสีเหลืองๆหน่อย
มันผลัดใบ เมืองไทยก็มีออทัมมาบอกงี้ดีกว่า
โอ้โห
แบบ
ก็เป็นมันก็จะเปลี่ยนสีเหรอคะ
ไม่ต้องไปดูถึงเมืองนอกแค่สังเกตสิ่งรอบๆตัวนิดเดียวนะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วร่วงที่ร่วงหมดต้นเลยนะ แล้วก็แดงทั้งพื้นเลยเนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถึงเวลามันทิ้งไปก็มาเกือกกลิ้งถ่ายรูปกันได้ไม่ต้องไปเมืองนอก
สีก็เป็นสีแดงเลย
เห็นไหมฮะ ใช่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 เป็นสีแดงเลยเนี่ยพวกนี้ก็ใบร่วงระยับเลยแต่คนกวาดนี่นะลุงชมนี่นะ
อืม แล้ว
แทนคนสวน
คุณชม
คนสวนชอบชื่อลุงชมไม่รู้ทำไม คุณลุงชมกวาดกันอ้วกเลย
แล้ว
แต่ว่า
ต้นหูกวางอะค่ะผลัดใบเนี่ยมันจะชอบผลัดใบช่วงไหนคะแบบว่า
ค่ะ ไอ้หูกวางเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วเข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในกรุงเทพนี่นะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ค่อยแน่นอนความเจ๋งของหูกวางอย่างนี้มองลงไปนี่มองลงไปนี่
อืม มีอีกเหรอคะ ค่ะ
ตกลงไปในน้ำเนี่ยน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีแบบสีชา
ชาเย็น
ไม่ใช่ชาเย็น
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
ชาแบบ ชาอูหลงเนี่ยชาแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ชาเย็นใส่นมอะไรเงี้ยไม่ใช่
ทำไมอะคะมันมีอะไรอยู่
พวกสมัยก่อนเขา
ในใบหรือเปล่า
พวกเล่นปลากัดแต่ก่อนมีคนเล่นปลากัดกันแล้วก็เอาปลามากัดกันใช่ไหมพอกัดก็เป็นแผลทำร้ายสัตว์อะไรเงี้ยนะเป็นแผลไม่เป็นไรแล้วเอาปลากัดที่มีแผลเนี่ยไปพักฟื้นในน้ำแช่ใบหูกวางเนี่ยมันจะฟื้นตัวเร็ว
เออค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม
เหรอคะไม่รู้ค่ะ
ในใบหูกวางเนี่ยมันมีสารแทนนินแทนนินเป็นสารที่ให้ความฝาดนะครับฝาดฝาดเหมือนเวลาเรากินองุ่นฝาดฝาดหรือกินไวน์ถูกๆแล้วมันฝาดฝาดเนี่ยแทนนินมันเยอะ เนี่ยแต่แทนนินเนี่ยเป็นตัวดีเลยก็คือเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอาไอ้ปลาที่มันเป็นแผลเนี่ยแผลมันก็ลดอาการติดเชื้อของแผลมันก็หายเร็วอย่างเงี้ย
อืม เอ๊ะแล้วถ้าใบหูกวางอะค่ะที่หล่นลงสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็ปล่อยได้เลย
อ๋อ สระว่ายน้ำเนี่ยกับใบหูกวางเนี่ย คือ มันมี2ประเด็น ประเด็นแรกคือใบมันใหญ่
อืมค่ะ
พวกใบใหญ่ต้นไม้ใบใหญ่ๆพวกนี้หล่นลงสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคเพราะมันเก็บง่าย
อ๋อ
ลองนึกถึงถ้าเป็นมะขามอยู่ริมสระว่ายน้ำนะยับ เละ ไม่รู้จะ
เปลี่ยนน้ำกันไม่รู้จะยังไงเลย
ไม่รู้จะแบบว่า maintenance กันยังไงเลยใช่ไหมแต่ว่าใบหูกวางเนี่ยมันถือว่าเป็นใบใหญ่ช้อนเก็บง่ายแต่
เออค่ะ อ๋อเก็บง่ายแต่ค่ะ
ทำไมไม่เห็นคนใช้ต้นหูกวางริมสระว่ายน้ำฮะ
อืม
มีอยู่สองเรื่อง หูกวางกับหูกระจงพวกเดียวกันเป็นไงฮะรากโหด หนึ่งนะสองนะถึงใบจะใหญ่จริงแต่ร่วงทีร่วงหมดทั้งต้น
อ๋อ
ลุงชมร้องกรี๊ดเลยวิ่งร้องกรี๊ดเลยเพราะว่ามันเต็มสระว่ายน้ำไปหมดอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันริมสระว่ายน้ำเท่าไหร่
อืมค่ะ เดี๋ยวสระก็ โดนลากทะลุทะลวงพัง
ใช่ใช่อันตรายสระว่ายน้ำนี่รั่วไม่ได้เลยเจ๊งนะครับวันนี้เราลากันไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการยักษ์เขียว
ใช่ค่ะ ยักษ์เขียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ